ระหว่างไม้แท้กับคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมันต่างกันยังไงดีวะ
ทนต่อสภาพอากาศมากๆสำหรับตัวนี้ก็ผมว่ามันเป็นมืออาชีพอะเข้าใจไหม
อ่ะ ใช่
มืออาชีพอ่ะเอาไว้อั
Music Arms.
ดนี่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพบกันแล้วกับเจมส์สีอันนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมการ Clockwork Motionless ครับ
ลิ้นเป็นไรวะ
อ่อนแรงอ่อนแรงนิดนึง
นี่วันนี้ผมมีอะไรมาคุยกับกัน
ครับผม
จะมาเทียบกันว่าระหว่างไม้แท้กับคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมันต่างกันยังไงดีวะ
ผมเองก็อยากรู้มานานละ
คือเดี๋ยวนี้มันจะมีวัสดุทดแทนที่ทำมาแทนไม้เพราะไม้อย่างนี้มันเริ่มน้อยบนโลกแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่
เขาก็เริ่มหาแบบคืออย่างสมัย
วัสดุทดแทนอะเนาะ
ใช่อย่างเมื่อก่อนบางยี่ห้อก็อาจจะเอาให้กีตาร์เบาลงกวงขึ้นกีตาร์ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช่ฮะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวนี้เลย
ครับผม
เราว่ามี
เทคโนโลยีใหม่
ใช่ครับผมกับในมือผมนี่ก็คือเป็น
อืม
Epiphone
ครับผม
นะจ๊ะตัวนี้เนี่ยเป็น All Solid
All Solid เลย
แต่อันนี้ก็คือเป็น All Carbon Fiber
All Carbon Fiber ใช่ครับ
คือไม่มีไม้เลยกัน เคยเห็นมันหน้าตามาก่อนไหม
เคยเห็นครับ
เคยเล่นกีตาร์ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์มาก่อนปะ
ก็เคยก็มีตัวนี้ตัวแรกครับที่เคยเล่น
ก็เพิ่งเคยเล่นใช่ไหม
คือแต่ผมครั้งแรกที่ผมเห็นเจ้าตัวเนี้ยที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ผมคิดถึง Ovation ที่เป็นหลังเต่าอะไรเงี้ยผมจินตนาการเสียงว่าเฮ้ยมันน่าจะประมาณโทนอย่างนั้นไหมอะไรเงี้ย
หลังเต่า ครับผมเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า AJ-45 Epiphone ตัวนี้คือตัวนี้เนี่ยเป็น
ฮะ
All Solid ทั้งตัวซึ่ง All Solid เนี่ยเพื่อนๆจะรู้อยู่แล้วว่า มันมีผลต่อเรื่องอากาศเยอะมาก
ใช่เพราะว่าอากาศเปลี่ยนนิดเดียวนี่ก็คือไปเลยใช่ไหม
แต่ ใช่ วางหน้าห้องน้ำหน่อยก็แล้ว
ละ
แล้วใครจะไปวางปกติวางไหน
วางในห้องเลยครับในห้อง
แต่ในห้องฝนตกขึ้นมาหน่อยแล้ว
ในกระเป๋าอะไรเงี้ย
เริ่มมีปัญหาแล้ว
เจอแอร์หน่อย
เจอแอร์
ก็เริ่มไปแล้ว
นะเอาขึ้นเครื่องบินปุ๊บอันนี้เสียงเพี้ยนแล้ว
ฮะ
ก็เจอแอร์ ครับผมซึ่งอุณหภูมิเนี่ยมีผลต่อมันเยอะมากแต่ว่าระยะยาวเนี่ยเสียงมันจะให้ความเป็นธรรมชาติ เรื่องของความธรรมชาติมันมาจากต้นไม้อะ
ใช่
มาจากต้นไม้มันจะให้เสียงความเป็นอะคูสติกที่แบบ มันไพเราะ
ไพเราะอ่ะผมว่ามัน กังวานและมีเสน่ห์ของมัน
ใช่ ครับผม
ไม้เนี่ย
ส่วนตัวคาร์บอนไฟเบอร์กันเป็นยังไง
คาร์บอนไฟเบอร์ก็ตัวนี้ ก็ทนต่อสภาพอากาศมากๆ
อ่ะ
เขาบอกว่า ทนอุณหภูมิตั้งแต่-20ถึง90องศาก็คือจะไม่มีผลต่อตัวนี้เลย
คือถ้าไม่ใช่จุดเดือดจริงๆมันก็ไม่พัง ถ้าไม่ใช่
<laughs> ถ้าคุณเอาไปต้มอย่างเงี้ย ก็เละละ
ซึ่งและทีนี้เขาเคลมนะเขาเคลมว่ามันไม่บิดไม่งอว่ะ
ไม่ต้องไม่มีที่ขันคอด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่มีที่ขันคอไม่งอแน่ๆครับผมแล้วก็
ไม่งอแน่ๆ อืม
อากาศ ทำอะไรมันไม่ได้
ทำอะไรมันไม่ได้จริงๆตัวนี้
ผมมองแล้วนะราคาประมาณนี้กับการที่ว่ามันทนต่อสู้สภาพอากาศเนี่ยมันน่าจะไปใช้กับการเดินทาง
ฮะ
กีตาร์ travel
Travel กีตาร์ตัวนี้
ใช่น่าจะเหมาะ
เหมาะมาก
ไลฟ์สไตล์ของคนใช้งานอ่ะ
ใช่
เขาใช้กันแบบไหนหรือความชอบของแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งอ่ะก่อนที่เราจะไปสรุปอะไรให้ฟังลองฟังเสียงดีกว่า
อืม ฮะ อ่ะ
อ่ะไปลองฟังเสียงของตัว LAVA ME ก่อนครับปะ หลังจากเล่นแล้วว่ามีไงมั่ง
ผมรู้สึกว่าเป็นกีตาร์ที่เล่นง่ายมากๆแล้วก็ ให้เสียงที่ก้องกังวานมากๆเลยนะ
เออตัวมันเล็กนะแต่มันดังว่ะแล้วมันเพราะ
เออ
อืม
คือเสียงมัน <coughs> คือเสียงมันนิ่งด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่
เวลาเล่นคอร์ดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราไม่ต้องเค้นอะไรกับมันเลยด้วย touching ที่ให้มาเนี่ยคือเล่นง่ายมากๆแล้วก็
อืม
sustain ก็ยาว เป็นกีตาร์ที่เล่นง่ายเล่นแล้วมีความสุขอะตัวเนี้ย
ใช่ครับมันเสียงมันออกมาเป็นอารมณ์กลมกล่อม
ใช่
กลมกล่อมในตัวเลยกับโป่งไฟฟ้านะไอ้โป่งธรรมดานะเสียงกลมกล่อมมากๆผ่านไปตัวนี้เดี๋ยวผมเกลียดพูดมากมาฟังไอ้ตัวนี้โป่งธรรมดากันก่อนดีกว่าเป็นไง
อืม อ่ะ
ไป พอฟังตัวนี้โปร่งธรรมดาความรู้สึกก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง
อ่ะ ครับ
คือด้วยความที่มันเป็นไม้อะ มันจะให้เสียงที่มันดูลึก
ลึกได้เบสที่ลึกกว่าด้วย
ใช่ อืม
body ที่ใหญ่กว่าด้วยและ มันเป็นไม้แท้
ใช่
คือให้ย่าน low ที่แบบนุ่มลึก
เออใช่นุ่มลึก
แล้วความทำเป็นธรรมชาติเนี่ยจะทำ dynamic range ได้แบบ กว้างกว่าเวลา strum แรงๆอะไรเงี้ยมันเป็นไม้ตัวมันใหญ่กว่าแล้วมัน
อืม
attack มันออกกว่าใช่
ใช่ ก็ได้ส่ง
ใช่
ก็ได้ส่งด้วยนะจ๊ะมาผ่านไปสำหรับโปร่งธรรมดาไปดูโปร่งไฟฟ้าของตัวนี้มั่งปะ
ครับผม ฮะ
เป็นยังไงมั่ง
ก็โปร่งไฟฟ้าตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลย
ครับ
ผม ยังเหมือนเดิมครับพอออกภาคไฟฟ้าก็ยังคง รู้สึกว่ามันเล่นง่าย
อืม
เราไม่ต้องเค้นอะไรกับมันมากอะไรเงี้ยใช่ครับ
ครับ แต่ก็ยังไม่ลึกอยู่เหมือนเดิม
ยังไม่ลึกยังไม่ลึก
แต่ว่าข้อดีของเขาคือเขามีเอฟเฟกต์มาให้มี reverb ติดตัวมาให้
reverb delay อะไรอย่างงี้มีให้ครบเลย
ติดตัวมาให้ใช่ซึ่งเล่นเปล่าๆก็มีเสียง
เล่นเปล่าๆก็มีเสียงด้วย
เออ
เหมือนมีลำโพงในตัว
อืมครับผมจบนี้ที่ตัวเดียว
ตัวนี้ ใช
นะมาลอง่ฟังโปร่งไฟฟ้าตัวนี้มั่งครับไป โอ้โหตัวนี้ โปร่งไฟฟ้าดีดมาแล้วรู้สึกว่า โลกแบบโลกสดใสขึ้นมาทันทีเลยรู้สึกว่าตัวนี้แบบว่าโปร่งไฟฟ้าแบบเยี่ยมอ่ะ
ใช่ คม มันคมและกว้างกว่าเยอะเลย
กว้างปลายเสียงแหลมไปกว้างเสียงเบสนี่ลึก
ใช่ ลึกแล้วชัดด้วย
ลึกแต่ชัด ลึกคมชัด
ความต่างภาคไฟฟ้าสำหรับ2ตัวนี้ตัวนี้อาจจะแบบ คมชัดไม่สู้ตัวนี้
ใช่ด้วย body ครับด้วย body
ฮะ
แต่ถามว่าเรื่องของการใช้งานอะเรื่องของการที่แบบว่าเอาไป เล่นกลางคืนสมมตินะเอาไปเล่นกลางคืนโอ้โหแบกตัวนี้ไปอาจจะนิดนึงว่ะ
อ่ะ อ่ะ
ลำบากลำบนหน่อยแต่ตัวนี้ไปปุ๊บเอ้ยมันได้มันจบ
มันก็ทำงานได้
มันมี reverb โอ้ทำงานได้เลย
ใช้ได้เลยอ่ะ
สรุปหน่อยกันลองพูดให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าที่หลังจากที่เล่นไป2ตัวนี้อะไรดีกว่าอะไรยังไงอะไรยังไง
ตอนนี้ตอบยากครับว่าอะไรมันดีกว่าแต่ อธิบายอย่างนี้ดีกว่า
อืม
อธิบายว่าตัวเนี้ย
อืม
เหมาะกับใครดีกว่าสองตัวเนี้ยเหมาะกับใคร
อ่า เหมาะกับใคร
เออสำหรับตัวนี้ผมมองว่าเป็นใช้งานที่แบบ ไปเที่ยวซะส่วนใหญ่
อ่า
ไปเที่ยวเล่นที่บ้าน
คิดงานมั่งคิดเพลงมั่ง
ใช่ครับพกพาง่ายอ่ะแล้วน้ำหนักมันเบามาก
พกพาง่าย ครับผม
ตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนชอบเล่นแบบพวก reverb delay chorus อะไรอย่างนี้อยู่แล้วซึ่งผมก็เลยแอบชอบมันใน
อ่า
part ของที่มันให้เอฟเฟกต์มาด้วย
มันครบเครื่อง
ใช่ครบเครื่องมากๆและมันบวกกับความพกพาง่ายมันยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีว่ะมันใช่ว่ะตอบโจทย์เรามากๆสำหรับตัวนี้ก็ผมว่ามันเป็นมืออาชีพอะเข้าใจปะ
อืม อืม ใช่ใช่
มืออาชีพอ่ะเอาไว้อัดนี้แบบก็เสียงนี้ก็คืออุ่นนุ่ม
สำหรับคนที่อยากได้วิญญาณของธรรมชาติ
ได้เลยอ่ะ
มันมีวิญญาณของธรรมชาติอยู่มันมีความเป็นไม้มันมีความเป็น่อุ่นลึกแบบ
ใช และภาคไฟฟ้าตัวนี้คือ ไม่ต้องพูดอะไร มากคือดีมากจริง
the best มากๆดีมากครับพอเสียบ พูดกันแบบตรงๆอะนะพอเล่นเปล่าๆเนี่ยผมรู้สึกชอบตัวนี้มากกว่า แต่พอเสียบไฟฟ้าเสร็จปุ๊บผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้มันลึกกว่า
ๆอ่ะ โหมันกว้างกว่าเยอะและชัดกว่าเยอะ
มีมิติที่มากกว่าใช่ใช่ ประมาณนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะมาเปรียบเทียบหรอกแต่หมายถึงว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของวัสดุทดแทนว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ไม้แล้วนะที่เอามาทำกีตาร์
อืม
คาร์บอนไฟเบอร์ก็สามารถเอามาทำกีตาร์และเสียงก็ไม่ได้แพ้กับไม้เลย
ก็สำหรับวันนี้ก็คงเพื่อนๆคงได้แบบได้รู้คำตอบในใจแล้วแบบเอ้ยอะไรมันจะทดแทนได้จริงๆไหมส่วนตัวเราแบบมองมันว่ายังไงก็ลองคิดกันดู
ลองคิดกันดูแล้วแต่คนชอบหวังว่าเพื่อนๆคงจะมีอะไรเป็นแบบ
ใช่
guideline ได้ฟังว่าเอ้ยคาร์บอนไฟเบอร์กับไม้มันต่างกันยังไงอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เอออย่างน้อยอย่างน้อยได้ฟังแบบเทียบกันเห็นจ่าๆกันไปเลยฮะ
ถึงแม้ว่าทรงมันจะไม่เหมือนแต่ราคามันเท่ากันไง
อ่ะ
เพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยราคาประมาณนี้จะซื้ออะไรดีวะ
อ่า
อะไรอย่างนั้นอ่ะก็ประมาณนั้นแหละครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับเจ้า LAVA ME ตัวนี้
ฮะ
กับเอา AJ45
ฮะ
มาลองกันได้ที่ Music Arms ทุกสาขา
อ่า
นะจ๊ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับผมกับการขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ